เต้รินมวยไทยพบกับทางด้านกวางเพชรหนุ่มบางกระดี่ครับ อีกหนึ่งนักชกใน สังกัดแล้วก็สีเสื้อของหนุ่มบางกระดี่ครับ เจ้ากวางเพชร วันนี้เจอมวยกระดูกชิ้นโตเลยครับฮ่องเต้รินมวยไทยครับ สตาร์ทยกสามครับรูปร่างอย่างที่เห็นครับปาดหัวตัวเท่า เป็นประเภท บอนไซมหาภัยครับ ลำหักลำโค่นดีครับหนักทุกลูก ฮ่องเต้นี่ ค่าตัวปัจจุบันรับอยู่ ห้าหมื่น บาทครับเป็นนักชกลูกหลานจากจังหวัดศรีสะเกษครับส่วนกวางเพชรครับ ลูกหลานจากหนองบัวลำพูครับ ค่าตัวรับอยู่ สองหมื่นห้าพัน บาท ถ้าพูดถึงชื่อชั้นก็อยู่ที่กางเกงแดงครับฮ่องเต้รินมวยไทย ไฟนี้กวางเพชร มาฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับ ได้ปั้มได้ซ้อมอยู่กับพวกเปรี้ยวปากแล้วก็สแกงามครับ มาดูกันว่าซ้อม ค่ายดียี่ห้อดังแล้วผลงานจะเป็นยังไงครับ อืมลูกนี้ทำได้ดีเลยครับ ฮ่องเต้ เป็นฝ่ายเดินนะครับกวางเพชร อืมอ้าวมีหมัดมาครับกวางเพชร ฮ่องเต้นี่รอสกัดครับ สกัดด้วยแข้ง ชกในทรงฝีมือครับ อืมกินเหลี่ยมกินทรงเตะต่อยไปเรื่อยครับ หมดยกที่สาม ผ่านไปสามยกนะครับสถานการณ์อยู่ที่ ยันเสมอฮ่องเต้ครับ ตามต่อยกสี่ครับ ฮ่องเต้ล่าสุดนี่แพ้น็อกแพรวพราวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเอาไว้นะครับ ส่วนกวางเพชรนะครับแพ้คะแนนเพชรกังวานสออภิชาติครับที่อุดร ใครจะเกิดก่อนการอ้าวแล้วครับ ลูกนี้ กวางเพชรยังเดินครับซ้ายครับ ฮ่องเต้เอาตีซ้ายคืนมาครับ เล่นวงใน ต่างคนต่างล็อกต่างคนต่างรัดครับ กรรมการไพฑูรย์กบกลางผู้ห้าม ยืนปักหลักซดกันเลยครับคู่นี้ครับขวามาก็ขวาคืนเอาซ้ายมาอีกเอาจะเทเทอืมตามด้วยแข้งครับ ดูวงในครับฮ่องเต้ฮ่องเต้ตี ไม่ยังขึ้นคอไม่ถนัดถนีนะครับ แทงซ้ายไปก่อนครับ ตีขวาอีกดอก นี่ครับเหน็บไปเรื่อยครับตีเอาทรงเอาเอามา จังหวะกระตุกมาแทง มีศอกครับฮ่องเต้เอาเจอศอกขวาครับแม่เข้าขมับ หน้าสั่นไปเลยครับ กวางเพชรเกาะเอาไว้ครับคือเกาะแบบนี้เนี่ยทำให้ฮ่องเต้นี่ก็ตีลำบากเหมือนกันครับ เอาก้านคอมา ขาขวาที่ขึ้นไปพาดคอครับแต่ยังดีโดนไม่เต็ม ผ่านไปสี่ยกแล้วครับตอนนี้ครับ สถานการณ์เป็นทางด้านมุมน้ำเงินครับกวางเพชรเนี่ยได้เปรียบสิบช่วงตัวครับ เอามาดูยกห้า ต่อยหมัด มีหมัดครับฮ่องเต้แต่มีหมัดได้หวาดเสียว ศอกอีกแล้วครับ มาดูครับจังหวะวงในนี่ก็ขึ้นบนไม่ได้ครับฮ่องเต้ ได้แต่รัดอยู่ใต้ปีกครับแก้ไม่ตก เจอลูกหนีบลูกล็อกของกวางเพชรเข้าไปครับ นี่ก็ ต้องเสริมหมัดเสริมศอกมา กวางเพชร ไม่ปะทะด้วย นี่ครับชกในทรงรับแล้วนะครับเป็นฮ่องเต้ที่เดินเอาขวา นี่ครับตั้งรับอยู่ครับโอ้เจอถีบดอกนี้ครับ โอ้โห งานเข้าเลยครับเจอถีบดอกนี้ แล้วก็มาเจอเหลี่ยมอีกดอกหนึ่งครับ โอ้โห เจอสองช็อตนี้นี่น้ำตาแทบเล็ดเลยครับฮ่องเต้ เอาครับเบิ้ลไปสองครับยังยังมีฮึดอ่าพี่ยังมีฮึด สาดแข้งเข้าไปครับมายุบช็อตหรือเปล่าครับ กวางเพชร ไม่อยากปะทะใช่ไหมครับแต่ฮ่องเต้บอกต้องการปะทะ ดูครับ กวางเพชรไปรับซะเยอะแต่ฮ่องเต้เร่งขึ้นมาเร่งขึ้นมา กวางเพชรเดิมเขาก็คือเจ้าน้ำตาลเอครับ น้ำตาลเอสิทธิ์ไทยแลนด์ หรือว่าแสงนำชัย เจ เอส พี เปลี่ยนมาเป็นกวางเพชรวันนี้แจ้งเกิดแล้วครับ มาดูครับการชูมือครับ นี่ครับเกิดแล้วครับ กวางเพชรหนุ่มบางกระดี่ครับ นักมวยจากหนองบัวลำพูครับ เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนฮ่องเต้รินมวยไทย อพอเบียดเสียดสีไปแล้ววันนี้แข็งแกร่งกว่าครับ ทำดีก็มีรางวัลครับเสียอู๊ดอุดรครับหนุ่มบางกระดี่ นะครับมอบอัดฉีดให้ครับนี่ชาวมีนบุรีมีแน่สิทธิ์เสย ทำดีมีรางวัลครับ อัดฉีดก่อนชกนี่สามหมื่นแล้วนะครับ
ก็ขอบคุณพี่หนุ่มพี่ชายแล้วก็น้าอู๊ดอุดรขอบคุณซอเอกิจเมืองนนท์ขอบคุณอาจารย์บินครับเทรนเนอร์กิจเมืองนนท์ครับผม
อ่า เอาละครับเห็นเห็นเมื่อสักครู่นี้ขึ้นลงมาจากล็อกพี่อู๊ดอุดรอาชีพเท่าไหร่
ขอบคุณพี่บิ๊ก ครับผม น้าอู๊ดหนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งหมื่นบาทมีใครอีกฮะ
พี่ชายหนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งหมื่นบาทใครอีกฮะ
พี่บิ๊กกับพี่เจษก็หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นครับ
คนละหมื่นเป็นเท่าไหร่รวมทั้งหมดเท่าไหร่
สี่หมื่นนะครับ
สี่หมื่นบาทนะฮะโอ้โห
สี่หมื่นกว่าสี่ห้าหมื่นครับ
รวมค่าตัวด้วยน่าจะแสนกว่านะ
โอ้หกเจ็ดหมื่นได้ครับ
เอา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 
ถ้าถึงก็ดีครับ
เอาละครับแสนเอกโอ้โหเป็นไงบ้าง
ถ้าถึงก็ดีครับ ครับ
โอเคนะ
โอเคครับ
โอเคคือน้องแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับบิ๊กครับบิ๊กบิ๊กมวยตู้หรือว่ามวยหูบิ๊กเป็นไงบ้างครับการวางเกมครั้งนี้
ครับผม ก็มีพี่หนุ่มครับพี่หนุ่มเป็นคนให้ให้เกียรติขึ้นถอดมงคลครับส่วนเกมก็เจ้าแสนเอกก็ซ้อมอยู่เกมโมเก้าวันนี้เจ้ากวางเพชรก็ลงมาซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์ก็เป็นการแก้เกมของอาจารย์ทั้งทั้งค่ายจิตเมืองนนท์แล้วก็เกมโมเก้าครับ
อ่าแสดงว่ากวางเพชรนี่ซ้อมที่จิตเมืองนนท์
ใช่ครับ
ส่วนแสนเอกนี่ซ้อมที่เกียรติหมู่เก้าอ๋อแยกกันซ้อม
ก็เกมโมเก้า ใช่ครับ
โอ้โหและนี่คือพูดง่ายๆว่าทำงานกันคนละทีมกันเลย
ใช่ครับ
แล้วก็มารวมใจกันวันนี้ก็ชนะสอง
ครับผม ครับ
แล้ว
ครับ
บิ๊กฝากฝากมวยหูติดตามยังไงเนี่ยเอาติดตามยังไง
ครับก็มวยพักยกนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เจ็ด บิ๊ก แปดแปด นะครับ
ครับเอาแล้วเนี่ยหันหันหลังให้หน่อยเลยนี่ฮะนี่ฮะสังเกตดูฮะ
ครับ
<laughs> นี่ฮะ กลุ่มมวยพักยกนะครับนี่ฮะโอ้โห นี่บิ๊กบังบิ๊กอะไร
ก็ ปีนี้ก็ไม่หวังอะไรมากขอให้รายการขึ้นเยอะๆพอครับส่วนเจ้ากวางเพชรนะครับขอให้รายการขึ้นเยอะๆพอครับครับผม
เอาล่ะครับโปรโมเตอร์ทราบแล้วเปลี่ยนครับยินดีด้วยครับทั้งคู่ครับขอบคุณครับ
อ่ะสีเสื้อหนุ่มบางกะดี่วันนี้นี่ชนะสองคนเลยนะครับผมอ่ะ